สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับผม
มาวันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนผมนะ YouTube อะไรนะ
บาคาร่าสายแทงครับ
บาคาร่าสายแทงนะครับ มา featuring กันนะ
มา featuring กันกับอาจารย์ฮิวโก้พาเพลินนะฮะ
อ่า อ่าก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ด สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในกลุ่มสายแทงบาคาร่านะครับผมมาวันนี้จะเป็นสูตรอะไรนะครับ มาดูกัน อ่าสูตรวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยังเป็นสูตรมองซ้ายแล้วสวนนะครับผมอ่า
ซ้ายและสวนนะครับ
ของจารย์จอร์ดนะ มาเดี๋ยวเราลองมารีวิวกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เข้าเหมือนเดิมครับเว็บ samartbet นะครับผม คาสิโนไป ct855 นะครับผม ชอบเว็บนี้เว็บตรงนะฝากถอนเร็วนะ อ่าเอาห้องไหนดี ห้องไหนดีจ๊ะ เอาไง
ยี่สิบสองครับ
เอายี่สิบสองใช่ไหมไปยี่สิบสองอ่า pattern เสมอไม่มีนะครับ รอก่อนนะจ๊ะ รอไม้หน้าเลยนะครับ ไม้หน้ามันจะเป็นน้ำเงินเราก็ต้องแทงแดง ง่ายๆครับ ไม่เหมาะกับคนดูเขาไพ่ไม่เป็นนะครับ อืมเก้า บูแปดแม่งเหยียบหัวกันมันเลย มา ไม้นี้ซ้ายคือน้ำเงิน เราก็แทงแดงครับ ไปแดงห้าร้อยครับผม อ่ะไปพันหนึ่งดีกว่า ไปพันหนึ่งแล้วกันครับ
มาผมไปสองพันนะฮะ
จริงๆผมเล่น เล่นไม่นานนะสองไม้เพราะก็พอสองสามไม้อะไรอย่างงี้ ไม่อยู่นานนะครับ ไม่โลภนะครับ อยู่นานบางครั้งมันจะเอาคืนนะ เล่นมาแล้วสองไม้ก็พอจริงๆนะ พูดถึงนะครับ
หกด้วยเหรอโอ้แปด
เจ็ดแปดมาเหยียบหัวแม่งเลย เป็นยังไงล่ะครับแปดหลังครับ
เออแปดหลังครับมา
เป็นไงครับ ซ้ายแล้วสวน
กำไรพันเก้านะครับไม้แรกนะฮะ
กำไร พันห้าครับ
ไปน้ำเงินนะฮะ
เอ้ยเออกำไรพันห้า
ไปไม้ต่อไปนะฮะ
ซ้ายเป็นแดงเราไปน้ำเงินครับ
ไปสองพันเหมือนเดิม
ไป อ่ะ ไปพัน พันห้าแล้วกัน เอากำไรเล่นแล้วกันพันห้า เอาเอาเอากำไรเล่นนะ กำไรเล่นทุนยังอยู่นะครับ เป็นยังไงครับปอกเก้า
อีเอ้ยเอ้ย
พอไหม สองไม้ พอไหม กำไรสามพันแล้วนี่
ได้
จัดอีกจัดอีกหนึ่งไม้
ได้กำไรมา สามพันเก้า
เอาเบาๆแล้วกันเนาะ
เอาเอาอีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่งเบาๆเนาะ
ไม้หนึ่งไม้หนึ่งเบา
ตอนนี้ผมได้กำไรมาสามพันครับ
ๆอ่าไป
ผมไปห้าร้อยแล้วกัน
ไป
โอ้ผมแทงผิด โอ้อ่ะไม่เป็นไรไม้นี้
ฮ่าฮ่า
ถือว่าโมฆะแล้วกันครับ อ่ะถือว่าไม่เล่นแล้วกัน ไม้นี้รอแล้วกันครับ
อ่ามาดูผมแล้วกันนะแปดแต้ม
ถือว่า โอ้โห แม่งไม่ได้แทงกับเขาแทงผิด
อ้าวอ้าวเรียบร้อยครับเข้าด้วยนะครับทำภารกิจนะฮะ
โอ้
กำไรเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้กำไร
สี่พันเก้านะ
กำไรผมเท่าไหร่
ห้าพันนะกำไรมาสี่พันเก้า
สองพันห้ากำไรสองพันห้าอยู่นะครับ เอาด้วยเอาด้วยกันหน่อยดิ อีกไหม
เอากันสักไม้เนาะ อ่ะ
ซ้าย
ไปน้ำเงินเนาะ
ซ้ายแดงเราไปน้ำเงิน ผมไป เอาพันเดียวพอ
ไปนะ พอนะครับ
ไปพันเดียวพอครับ
ฝากให้ติด แล้วนะครับโอ้โห
จริงๆเข้าสามไม้ติดนะ เมื่อกี้ผมแทงผิดเฉยๆไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยสวยมาก
เฮ้ย เออป๊อกแปด
เฮ้ยแปด
สวยครับ จริงๆเข้าสี่ไม้ติดเลยนะครับนี่
เรียบร้อยเรียบร้อยสี่ไม้ติดเลยครับอาจารย์
สี่ไม้ติดนะครับ โอเคกำไรผม
กำไรมาเกือบหกพันนะห้าพันเก้านะครับ
สี่ไม้ติดนะกำไรสามพันสี่ สามพันห้าล่ะ
สวยงามเลย
อ่ะสามพันห้าเมื่อกี้แทงผิดก็
นะมองซ้าย
ไม่เป็นไรครับ
แทง
อู้สี่ไม้ติดเลย สุดยอดมากเลยครับซ้ายแทงซ้ายแล้วสวน
สวยงาม
โอ้โห เข้าดีมากเลย เทคนิคนี้ครับผม ในกลุ่มสายแทงบาคาร่าปะไปถอนเงินกันเลยครับ ไม่ไม่โลภไม่โลภครับ
ใครก็ไปดูได้นะครับใน Facebook Fanpage นะฮะ
นี่
สายแทงบาคาร่านะครับผมก็มีแชร์กันทุกๆวันนะฮะ
กำไรสามพันสี่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเพราะว่าทุนผมสามพันนะครับ โอ้ย สุดยอด มา
ได้เป็นเจ้าของเครื่อง
โอเคครับ มา มาถอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้มันหมดเลยนะครับ ไม่ให้เหลือไว้กำไรผมสามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ทุนผมสามพันถอนหมดเลยนะ อ่า โอ้ย สายสวนบวกสี่ไม้ติดเลยนะ โอ้โหดมากสุดเทคนิคนี้ครับ เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ อ่า ถอนไปเลย โอเค
แต่ถ้ากูไม่ใส่ก็บอกกำมากูไม่ได้
อ่า ดูครับ เทคนิคนี้นี่ ไม้แรกเข้าครับ ไม้สองเข้าครับ ไม้นี้ผมแทงผิดจริงๆมันเข้านะ อ่า เพื่อนเพื่อนผมมันมัน มันก็เข้านะครับ ไม้สามเข้า ไม้สี่ก็เข้า โอ้โห สรุปแล้วสรุปแล้วก็กำไรสามพันสี่ร้อย สามพันบาท เออ โอเคครับผม อ่ะ เงินเข้าแล้วนะครับผม อาฝาก กลุ่มด้วยนะครับ กลุ่ม Facebook สายแทงบาคาร่านะครับ มีเทคนิคต่างๆนะครับ มากมายเลยนะ มีสูตรให้ใช้ทุกวันนะครับ ของแต่ละคนเขาจะแชร์เทคนิคมา เข้ามาดูได้นะครับ นะ แล้วก็ ฝาก Facebook ด้วยนะครับฮิวโก้พาเพลินนะครับผม แอดมาหาได้นะครับ อ่า ทักแชทมาได้นะครับผม อยากได้เทคนิคแบบไหน เดี๋ยวผมตอบให้นะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube ฮิวโก้พาเพลินนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก เป็นสูตรอันพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไร รอติดตามดูนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย